ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR สองร้อย Pro ห้า จี ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HONOR นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวมาแชร์ข้อมูล ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เนาะ เจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี เครื่องนี้นะครับ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆของทาง HONOR แล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสเปคการใช้งานเนี่ยคือให้มาแบบอัดแน่นแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับผม อันนี้ผมกล้าเชียร์แบบออกหน้าออกตาเลยนะ หลังจากที่ได้ใช้งานมาแล้ว ใครที่มีงบประมาณ สองหมื่น บาท หรือว่ากำลังหาสมาร์ทโฟนใน rate ราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทเอามาไว้ใช้งาน แนะนำครับผมเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี เครื่องนี้ซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ โอเค ใช้งานมาเป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ก็ราคาค่าตัวของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาที่ผมแจ้งไปเป็นราคา Official นะครับผม แน่นอนถ้าเราดูตามช่องทางออนไลน์เนี่ยบางช่วงบางจังหวะนะก็มีโค้ดส่วนลดเนาะก็จะได้ราคาที่แบบถูกลงกว่านี้แน่นอนครับผม ก็ถือได้ว่าก็ซื้อได้ในราคาที่คุ้มนะครับเออถ้าเราซื้อแบบตามช่วงที่แบบเขามีโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับดีไซน์ตัวเครื่องทำออกมาสวยครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยชอบเนาะโมดูลกล้องก็สวยนะครับ กล้องหลังสามเลนส์แบบนี้ ฝาหลังก็สวยครับผมเป็นแบบโค้งนะหยิบจับเนี่ยคือถนัดมือดีมากๆเลย สีที่ผมได้มาจะเป็นสีดำฝาหลังเนี่ยจะเป็นแบบด้านเนาะสัมผัสเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับ เป็นแบบ feeling ในการจับการสัมผัสที่แบบละมุนมือมากๆเลย ตัวขอบของเขานะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอโค้งนะครับ ฝาหลังก็เป็นฝาหลังโค้ง แต่ว่าตรงขอบเนี่ยตรงเฟรมของเขานะครับ ก็จะมีความเหลี่ยมนิดนึงครับผมทำให้เวลาเราถือเราหยิบจับกดใช้งานตัวปุ่มต่างๆเนี่ยก็คือใช้งานได้ง่ายแล้วก็ถนัดมือมากๆเลยนะครับ ตัวพอร์ตก็แน่นอนครับ Type C ลำโพงเป็นลำโพงคู่นะครับทุกคนเซนเซอร์ ไอ อาร์ มีมาให้ใช้งานครับตำแหน่งตัวกล้องก็จะเป็นกล้องเจาะรูอยู่ตรงนี้ครับ ดีไซน์ตัวเครื่องส่วนตัวผมมองแล้วว่าสวยครับทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ตัวนี้ขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ feeling ในการถือการหยิบจับใช้งานมือเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นมือกระชับมือดีมากๆครับในเรื่องตัวดีไซน์ตัวเครื่อง dimension ในการถือการหยิบจับส่วนตัวผมเองแล้วผมมองว่าโอ้โหผมชอบมากๆเลยนะครับในเรื่องความปลอดภัยของเขานะครับสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเนี่ยก็คือแบบโอ้โหใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับแค่แตะเนี่ยครับก็เข้าหน้าจอได้แบบรวดเร็วมากๆเลย เป็นการสแกนลายนิ้วมือที่รวดเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี เครื่องนี้อันนี้คือรวดเร็วจริงๆครับอันนี้ผมชอบมากๆเลย ส่วนสเปคการใช้งานขอเริ่มที่ตัวชิปของเขาเลยแล้วกันเนาะมาพร้อมกับชิปที่เป็นของ Snapdragon แปด เอส Gen สาม ครับทุกคน โอ้โห ตัวนี้นะครับผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็แน่นอนครับเกือบจะทะลุแบบล้านสามเลยนะครับผมล้านสามแสนนะเนี่ยครับคือแบบคะแนนเยอะมากๆเลยเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคานี้ที่ได้คะแนน AnTuTu ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับแรม สิบสอง กิก หน่วยความจำให้มาที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ แน่นอนหน่วยความจำระดับนี้แล้วคนที่จะเอามาทำงานคอนเทนต์ถ่ายรูปเยอะๆ หรือว่าโหลดเกมต่างๆเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ ในเรื่องตัวแรมแล้วก็ตัวหน่วยความจำของเขานะครับ การใช้งานทั่วไปโซเชียลมีเดียใช้งานได้ลื่นไหล smooth แน่นอนครับ ก็อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าชิปเป็นตัวแรงเนาะ การสัมผัสการใช้งานปัดไปมาไถฟีดโซเชียลมีเดียต่างๆ คือใช้งาน ได้ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลครับ ในส่วนการเล่นเกมนะครับ ตัวเกม อาร์ โอ วี เนี่ยก็แน่นอนครับ frame rate นิ่งๆ feeling ในการเล่นดีมากครับ ภาพสวยกราฟิกสวย ความร้อนควบคุม แล้วก็จัดการได้ดีมากๆเลยนะครับ การเล่นเกมของเขาถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ ในเรื่องการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ ส่วนตัวเกม พับ จี Mobile เดี๋ยวผมขออนุญาตทุกคนลองเข้าเกมให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะว่า feeling ในการเข้าเกมของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็แน่นอนครับ ถ้าถามถึงโหมดช่วยในเรื่องการเล่นเกมเนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นตัว Game Manager ครับ สามารถที่จะปรับตัวโหมดตรงนี้ได้นะ เล่นแอป Pop Up ได้ครับ ลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้ว แล้วก็มีในเรื่องตัวบันทึกหน้าจอถ่ายภาพหน้าจออยู่ตรงนี้ครับผม ในเรื่องการเล่นเกมนะลำโพงเป็นลำโพงคู่ตัวเกม พับ จี Mobile เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเข้าเข้าขากันมากเลยนะครับ กับตัวลำโพงเขาลำโพงค่อนข้างที่จะเสียงดีนะครับ ทุกคนมาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วอ่ะขออนุญาตเร่งเสียงหน่อยแล้วกัน ในส่วนตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับผมถ้าเราปรับกราฟิกไว้ที่ลื่นไหลเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ Extreme Plus เลยนะครับก็คือเล่นได้ลื่นไหลมากๆเลยเนาะสำหรับการตั้งค่าแบบนี้นะครับภาพสวยมาก ถ้าเราปรับมาที่สมดุล frame rate อยู่ที่สูงสุด เอช ดี เนี่ย frame rate จะอยู่ที่สูงสุดนะครับ เอช ดี อาร์ เอช ดี เนี่ย frame rate ก็ยังอยู่ที่สูงสุดนะครับ Ultra เอช ดี เนี่ย frame rate จะ drop ลงมาที่ Ultra เนาะแต่ว่าส่วนมากแล้วผมก็จะเล่นแบบปรับแบบนี้นะครับทุกคนก็ภาพสวยกราฟิกสวย feeling ในการเล่นดีอยู่แล้วนะครับสีสันสดใสมีเนาะแล้วก็ตัวเสียงเนี่ยสามารถที่จะเปิด Ultra ได้นะครับ ตัวควบคุมแน่นอนครับมี gyroscope ให้เราใช้งานอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องตัว gyro ของเขา feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้างโอ้โหภาพสวยกราฟิกสวยครับ gyro ใช้งานได้ลื่นไหลดี จอเนี่ยลื่นมากครับ touch ติดมือดีสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้าจี เครื่องนี้สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์ในเรื่องการเล่นเกม พับ จี Mobile นะนั่นก็คือการควบคุมความร้อนของเขานะครับก็คือจัดการได้ดีมากๆลำโพงเนี่ยเสียงมีมิติกระหึ่มดีมากครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่หูฟังเนี่ยก็ยังพอแยกเสียงซ้ายขวาได้นะครับแยกเสียงวิถีกระสุนได้ อันนี้ถือว่าดีมากครับในเรื่องการเล่นเกม พับ จี Mobile เนาะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เล่นเกม พับ จี Mobile ได้สนุกมากๆครับสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้าจี เครื่องนี้ครับก็โอเคครับในเรื่องตัวประสิทธิภาพการใช้งานของเขานะครับตัวชิปของเขาเนี่ยคือให้มาดีครับการใช้งานต่างๆเล่นได้ลื่นไหล smooth แน่นอน แล้วก็น่าจะเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นเนี่ยในครึ่งปีหลังที่แบบโอ้โหขายดีมากๆแน่นอนครับสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้าจี เครื่องนี้ครับในส่วนตัวจอภาพของเขานะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอโค้งนะครับถ้าถามว่าเขาติดฟิล์มมาจากโรงงานไหมมีฟิล์มใสมาจากโรงงานแล้วนะก็ใช้ตัวฟิล์มใสของเขาไปก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็ตัวจอเนี่ยเป็นจอ AMOLED นะครับทุกคนจอโค้งแล้วก็ตัวนี้เนี่ย refresh rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์แล้วก็ในส่วนตัวความละเอียดของตัวจอเนี่ยก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ พิกเซลนะครับ ความละเอียดของตัวจอของเขาเนี่ยก็จะชัดกว่าตัวจอ Full เอช ดี ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สี่พัน nit เลยนะครับ ตัวจอจากที่ผมได้ใช้งานมาคือดูคอนเทนต์ดู YouTube คือสวยใสดีมากๆ feeling ในการ touch ดีครับ การใช้งานต่างๆ คือทำออกมาได้โอเคมากๆเลยนะครับ ในเรื่องการใช้งานตัวจอภาพตัวจอแสดงผลของเขา อันนี้ผมไม่มีอะไรติเลยครับ จอสวยใสมากครับ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยแล้วกันเนาะในเรื่องตัวหน้าจอของเขานะครับโหมดถนอมสายตาต่างๆ อะไรต่างๆ ก็มีมาให้ใช้งานอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องตัวจอของเขา แล้วก็การใช้งานตัวกล้องครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเขาเลยเนาะมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลครับเป็น Portrait Selfie Camera ครับก็จะเห็นได้ว่าเขาจะมีในส่วนของตัวกล้องอีก สอง ตัวเนาะเอาไว้แบบจับภาพเวลาเราถ่ายแบบ Portrait อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็กล้องหลังของเขาเนี่ยจะเป็นกล้องหลัง สาม เลนส์นะครับ ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า จะเป็น Portrait Main Camera ครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส แล้วก็กันสั่นแบบ อี ไอ เอส นะครับผม จะเป็น Super Dynamic เอช เก้าพัน Sensor ขนาดอยู่ที่ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้วเลยนะครับ ในเรื่องตัวเซนเซอร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่เนาะ ก็เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยทำให้เราถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือว่า Depth of Field เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็มีในส่วนตัวเลนส์ Telephoto Camera ครับผม ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับผม เซนเซอร์เนี่ยจะเป็นของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก นะครับ มีการสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวเลนส์ Telephoto ของเขา ก็ตัวนี้ระยะจากที่ผมได้ใช้งานมาผมชอบครับ มีมาให้คือโอเคมาก แล้วก็อีกเลนส์ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ครับ เลนส์ตัวนี้เนี่ยจะพิเศษมากๆเลย ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลนส์ ultra wide เนาะ หรือว่าเลนส์มุมกว้างนั่นเองครับ แล้วสลับไปเป็นตัวในส่วนของตัวเลนส์แบบถ่ายระยะใกล้หรือเลนส์ macro นั่นเองครับ ก็อยู่ในตัวเดียวกัน มีเลนส์มุมกว้างมาให้ มีเลนส์ tele มาให้ ความละเอียดหลักก็โอ้โหใช้งานได้ดีครับ เลนส์กล้องของเขาเนี่ยถือว่าให้ใช้งานมาครบเลยนะครับ ยู ไอ การใช้งานของเขานะครับ ทุกคนก็ใช้งานง่ายครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากลึกลับซับซ้อนนะครับผม รูรับแสงก็เป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอในส่วนของตัววัตถุเนาะ กลางคืนก็แน่นอนครับ เอาไว้ถ่ายในที่แบบแสงน้อยๆอย่างเงี้ย ภาพบุคคลอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่แบบพิเศษมากๆเลยนะครับ เขาจับมือกับทาง Harcourt Studio นะครับผม ก็จะมีเนี่ยครับ มีฟิลเตอร์ให้เราใช้งานอยู่ สาม ฟิลเตอร์ ก็จะมี Harcourt แบบสีสันสดใส ก็จะเป็นการถ่ายภาพออกมาแล้วหน้าชัดหลังเบลอตัวภาพเนี่ยจะโทนแบบสีสันสดใสนะครับ ภาพสวยมาก อันนี้ภาพสวยมากจริง แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Harcourt แบบสี อันนี้จะเป็นสีแบบออกน้ำตาลนิดนึงครับ มันทำให้ภาพเราดูวินเทจ ดูดูเก๋ดีครับ ถ่ายออกมาแล้วผมว่ามันสวยมันดูดีนะ เออ อันนี้ผมได้ลองถ่ายภาพมาแล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Harcourt แบบคลาสสิกครับผม ตัวนี้จะเป็นภาพขาวดำเนาะ ก็ถ่ายออกมาแล้วผมว่าก็โอเค มันดูแบบดูเป็นมีขาวมีดำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งครับ ดูทำให้เราถ่ายภาพออกมาแล้วมันดูมีสไตล์อีกแบบหนึ่ง ก็จะมีสามแบบให้ใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วก็การใช้งานตัวภาพถ่ายปกติแน่นอนครับ อยู่ตรงนี้มีโหมดให้ใช้งานเยอะครับ ระยะที่ผมชอบถ่ายนะสำหรับตัวโหมดการใช้งานตัวกล้องของเขาเนี่ย ถ้าเป็นถ่ายภาพวิวนะครับ ก็จะเป็นประมาณ สองจุดห้าเอ็กซ์ เนี่ยคือโอ้โหหวังผลได้เลยครับ ถ้าเราถ่ายในระยะนี้เนี่ยก็จะได้ภาพมาอีกมุมมองเลยนะครับ เอาไว้ถ่ายภาพวิวหรือว่าภาพคนก็ได้ครับ ถ้าเป็นการถ่ายภาพบุคคลเนี่ย ระยะ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สองจุดห้า เอ็กซ์ เนี่ยถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมันจะดีเนาะเพราะว่าเขาจะดึงฉากหลังมาให้มันแบบกับตัวแบบของเรานะครับทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยคือจะทำออกมาได้เนียนมากครับ ตัววิดีโอของเขานะครับตัวนี้อัดได้สูงสุดอยู่ที่นี่ครับ สี่ เค เลยเนาะก็อัตราส่วนเนี่ยถ่ายได้เยอะเลยนะครับเอาไว้ถ่ายลง TikTok ก็ได้ แล้วก็จะมีในส่วนตัวโหมดหลายวิดีโอนะครับกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันแล้วก็โหมดอื่นๆอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวตัวอย่างภาพถ่ายผมขึ้นให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะก็ให้ดูแบบคร่าวๆหน่อยแล้วกันหลังจากที่ผมได้ไปแบบใช้งานมานะนี่ครับอันนี้จะเป็นฮาคอร์ดแบบสีออกน้ำตาลหน่อยสีสนสดใสขาวดำอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ถ่ายภาพแบบ ภาพวิวในระยะที่แบบเนี่ยครับ สองจุดห้า เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูสวยดูดีน่าสนใจอีกแบบหนึ่งเลยนะครับในเรื่องตัวระยะการถ่ายภาพของเขาเนาะสำหรับตัวเลนส์ telephoto นะครับ ตัวกล้องใช้งานมาแล้วผมแบบประทับใจมากๆครับเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องเนี่ยทำให้เราแบบถ่ายภาพได้สนุกแล้วก็ถ่ายภาพได้แบบง่ายมากๆเลยนะครับถือว่าโอเคมากครับถือว่าดีมากสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้ผมยกให้เป็น The Best เลยนะครับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขาสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี ครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่ของเขาได้ใช้ความจุมาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้หนาเลยนะครับดูบางมากๆเลยเนาะแล้วก็ชนิดของตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว silicon carbon battery นะครับก็จะทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยน้ำหนักเบาแล้วก็บางครับตัวชาร์จเนี่ยโอ้โหให้มาแบบจุกๆเลยนะครับทุกคนแถมหัวชาร์จมาที่เนี่ยครับ HONOR Super Charge Max อยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์ครับก็ชาร์จได้รวดเร็วทันใจอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องตัวชาร์จของเขาชาร์จเร็วครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ Wireless Charge นะครับผมสูงสุดอยู่ที่หกสิบหกวัตต์เลยถ้าตัวนี้เราสามารถที่จะแชร์กระแสไฟของเรานะครับหรือว่า reverse การชาร์จเนี่ยให้ในส่วนตัว gadget หรือว่าสมาร์ทโฟนได้นะครับก็คือใช้ตัวเครื่องเนี่ยเป็น power bank ก็ชาร์จให้เครื่องอื่นได้นะครับแล้วก็ในส่วนการใช้งานตัวแบตเตอรี่ถามว่าแบตอึดไหมแบตอึดมากครับอันนี้กล้า confirm ได้เลยผมเล่นเกมไปหนึ่งชั่วโมงนะแบบปรับสุดเลยเนี่ยใช้แบตไปเพียงแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยได้ทั้งวันแน่นอนครับในเรื่องการใช้งานต่อเนื่องนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยคืออึดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี เครื่องนี้ในส่วนตัว ยู ไอ การใช้งานของเขานะครับก็จะเป็นตัว เอ ไอ Power Magic โอ เอส เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ครับรันบน Android เวอร์ชันสิบสี่ ครับผม ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่นะครับผมเสียงดีมากครับตัวนี้คือเสียงโอเคมากๆเนี่ยครับการใช้งานต่างๆลื่นไหล smooth ดีครับผมสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี ครับต้องสรุปแบบนี้แล้วกันผมเนี่ยกล้าเชียร์แบบออกหน้าออกตาเลยนะครับสำหรับคนที่มีงบใน rate ราคาไม่เกิน สองหมื่น บาทอยากได้สมาร์ทโฟนที่แรงๆดีๆใช้งานครบเอามาไว้ใช้งานสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำแล้วก็เชียร์ครับสำหรับเจ้า HONOR สองร้อย Pro ห้า จี เครื่องนี้ซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าซื้อในช่องทางออนไลน์ก็จะได้แบบราคาที่คุ้มไปอีกเนาะแนะนำครับผมก็โอเคคลิปนี้ผมมาเล่ามาแชร์ข้อมูลให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ